มารีวิวโคมไฟถนนนะครับโซลาร์เซลล์ตัวเล็กนะครับ โคมถนนโซลาร์เซลล์รุ่น พี เอ อี ห้าสองหกศูนย์ นะครับ รุ่นนี้ สองร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ สองร้อยหกสิบ วัตต์อ่ามาเล่นพร้อมผมครับ ในกล่องมีรีโมทนะครับ รีโมทหนึ่งตัว รีโมทควบคุมก็มี on off นะครับ โหมดหนึ่ง โหมดสอง โหมดสาม เดี๋ยวจะอธิบายโหมดอีกทีนะครับ แล้วก็ เอส โอ เอส นะครับ แล้วก็มีขาขายึดผนังนะครับ พร้อมน็อตนะครับ มีน็อตมาให้พร้อมเลย แล้วก็ตัวโคมเป็นแบบนี้ครับ ตัวโคมเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ในนี้น่าจะมีประมาณ ยี่สิบ กว่าเม็ดนะครับ ต่อดวงนะครับ มีสองดวงให้นะครับ ก็เปิดปิดนะเวลาเปิดปิดนะอันนี้เป็นขาอย่างนี้ครับ เวลาเปิดปิดมันต้องมันต้องปิดก่อนนะปิดแผงโซล่าให้มันมืดก่อนนะครับ อ่า step แรกนี้โหมดแรกนะครับ เป็นไฟสว่างเลยนะครับ โหมดสองเป็นไฟหรี่ก่อนแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับ เห็นไหมเซ็นเซอร์แล้วก็จะสว่างขึ้นนะครับ โหมดสามก็เป็นไฟหรี่ปกติแล้วก็ปิดครับ เนี่ยครับ สวยดี ตัวใหม่ครับ แผงอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติเป็นเป็นเป็นเซ็นเซอร์ครับ อ่ะนี่นะ เอามือปิด เวลาฟ้ามืดมันก็จะสว่างเองนะครับ อัตโนมัติ อ่าลองดูนะครับ ฝากด้วยครับ พี เอ อี ห้าสองหกศูนย์ นะครับ พี เอ อี ห้าสองหกศูนย์ ราคาถูกๆจาก HVGROUP ครับ